สวัสดีครับ แฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ในวันวันครับ วันนี้ประเด็นของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ล่ะครับ ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง โจเอมบีดครับ เซนเตอร์คนเก่ง แล้วก็ตอนนี้อาจจะเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ของ Philadelphia นะครับ เนื่องจากว่าเจมส์ฮาร์เดนนั้นงองแงแล้วก็ไม่อยากที่อยู่กับทีมอีกต่อไปแล้ว แต่ดาริโมรีซึ่งก็เป็นฝ่ายบริหารก็ยังพยายามดึงเรื่องเอาไว้ครับ หวังว่าจะพยายามรั้งตัวฮาร์เดนเอาไว้ ไปถึงประเด็นของทางเอ็มบีดนะครับ เขาไปในงานเทศกาลภาพยนตร์กีฬานะครับ Uninterrupted ใน แอล เอ เพื่อจะไปเปิดเขาเรียกว่าเป็นสตูดิโอ เหมือนกับเป็นโรงถ่ายตัวเองเนี่ยแหละครับ ที่นั่น แล้วก็ถูกถามถึงในกรณีอนาคตของตัวเองอะไรทำนองเนี้ย เอ็มบีดให้สัมภาษณ์เอาไว้น่าสนใจทีเดียวนะครับ คือเขาเองเนี่ย ก็พูดว่าผมอยากเป็นแชมป์ไม่ว่าจะต้องทำยังไง ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหน อาจจะเป็นที่ฟิลลี่ หรือจะเป็นที่อื่นก็ได้ ผมขอแค่โอกาสประสบความสำเร็จดังกล่าว ผมอยากสัมผัสความรู้สึกว่าอะไรเป็นแชมป์หนแรกมันเป็นยังไง จากนั้นก็ค่อยคิดถึงหนต่อไป แน่นอนมันไม่ง่าย มันต้องมีมากกว่าคน สองคนหรือว่าสามคน คุณจะต้องมีคนเก่งๆรอบตัว ส่วนตัวผมเองในทุกวันก็ยังพยายามทำงานหนักเพื่อให้ถึงระดับดังกล่าว เผื่อว่ามันจะเกิดขึ้นมา ดังนั้นในทุกวันเนี่ย ผมเองก็พยายามทำงานด้วยเป้าหมายในแบบนั้น ส่วน เอ็ม วี พี ที่ได้มาเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นโบนัสไป ซึ่ง เอ็มบี เนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ตั้งแต่วันพฤหัสตามเวลาท้องถิ่นนะครับ แล้วเพิ่งจะออกทางสตรีมมิ่งในโซเชียลมีเดียเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งต้องถือได้ว่าตั้งแต่ที่ เอ็มบี ถูกดราฟต์อันดับสามปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็นี่เป็นหนแรกเหมือนกันนะ ที่เขาพูดถึงคำว่าโอกาสจะไปอยู่กับทีมอื่น แล้วเขาเองก็ยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าความท้าทายนะครับ เวลาที่คนอื่นพูดถึง เอ็ม วี พี แล้วก็ต้องการพิสูจน์ตัวเอง เขาบอกเขาเข้าใจวงการ NBA ดีพอแหละ ท้ายที่สุดแล้วมันก็สนุก แล้วเขาก็คิดว่าตัวเองเนี่ยก็โชคดีมากๆ คือช่วงหลังๆเนี่ย NBA นั้นมีซูเปอร์สตาร์ย้ายทีมกันเป็นว่าเล่นเหมือนกันนะครับ เควินดูแรนต์ บราดลีย์บิล แม้กระทั่งเดมเมียน ลิลลาร์ดกับทาง Portland Trail Blazers ในตอนนี้ก็ยังลูกผีลูกคนอยู่ อยู่กับทีมเนี่ยมาตั้งเป็นเกินทศวรรษ แต่ตอนนี้ก็บอกว่าอยากไปอยู่กับทาง Miami Heat ก็ต้องรอดูว่าในกรณีของทาง เอ็มบีนั้นมันจะเป็นยังไง โดยที่ผ่านมาเนี่ยเขาเองก็เคยมีเบนซิมมอนนะครับ มีเจมส์ฮาร์เดน เป็นเหมือนกับว่า ลูกคู่ในการช่วยงาน แต่ซิมอนก็ล้มเหลว หลังจากนั้นทีมก็เทรดไปแลกกับฮาร์เดน ก็ถือว่าล้มเหลวอีกนะ ยังไม่สามารถจะไปไหนได้ไกล แต่ไอการให้สัมภาษณ์แบบนี้ออกมาของ เอ็มบีดเนี่ย แหล่งข่าวของทางซิกเซอร์เขาก็บอกกับสื่อดังอย่าง The Athletic นะครับ เขาก็เชื่อว่า เอ็มบีดไม่ได้พูดมีความหมายทางนั้นแหละ แล้วทางองค์กรเองก็ยังมั่นใจนะว่า เอ็มบีดอยากจะลงเอยเหมือนกับเดิร์กโนวิสกี้เหมือนกับโคบี้ไบรอันก็คืออยู่กับทีมเดียวตลอดทั้งอาชีพไปเลย ก็ต้องรอดูแหละครับว่า เอ็มบีดซึ่งปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยเขาจะมีเส้นทางอนาคตข้างหน้ายังไงกันบ้าง คือความเป็นคนดังนะให้สัมภาษณ์ในแบบสองแง่สองง่ามไม่ใช่สองแง่สองง่ามต้องบอกว่าไอ้แบบ เขาเรียกว่าอยู่บนเส้นแบ่งอะไรแบบนี้มันก็ทำให้คนตีความหมายไปได้ โดยสัญญา เอ็ม บี เนี่ยก็เพิ่งต่อใหม่นะครับก็จะไปหมดนู่นแหละครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยังสามารถยกเลิกสัญญาได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็เป็นข่าวคราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound ไนน์ วัน วัน ครับ